คืออย่างนี้ข้าวโพดเนี่ยนะ ฝักจะสมบูรณ์ไม่สมบูรณ์มันมีอยู่ มันมีอยู่สองเรื่อง เรื่องแรก เกิดจากสายพันธุ์ เรื่องสองเนี่ย เกิดจากการบำรุง นะฮะ บำรุงและดูแล นะครับทีนี้ เวลาเขาจะเก็บเม็ดอะนะฮะ เขาจะเก็บเม็ดทั้งหรือของทั้งของชาวบ้านเก็บเองหรือบริษัทเก็บนะฮะบางทีมันมีการปลอมปนหรืออะไรเนี่ยหรือว่าชาวบ้านเก็บเองเนี่ยเก็บโดยไม่ไม่ได้มาตรฐานมันก็ได้เม็ดไม่สมบูรณ์ นะครับอันนี้ไอ้ไอ้ไอ้ที่เกิดจากสายพันธุ์เราไม่ต้องไปพูดถึง นะฮะเพราะนั่นมันไม่เกี่ยวกับเรา นะครับไม่เกี่ยวกับเราแต่เราพูดถึงว่าโอเคเราได้สายพันธุ์ดีมานะฮะเราจะต้องปลูกยังไงดูแลยังไงจนกระทั่งถึงที่ผมคุยกับ สมาชิกทุกคนว่า ราก เวลาเราสมัยก่อนเราปลูกเนี่ยเรามีการโยงโคนมั่งอะไรมั่งเนี่ยนะนะฮะ แล้วมันสามารถทำให้ข้าวโพดเกิดได้ถึงสองฝักสามฝักสี่ฝักห้าฝักนะฮะ แล้วก็ทำยังไงฝักสองฝักสามฝักสี่ฝักห้าเนี่ยมันถึงมีเม็ด เรื่องพวกนี้ เอ่อผมได้ลองมาหมดละ นะฮะ อันนี้บังเอิญเห็นปุ้ยเขาปลูกข้าวโพดอยู่ ก็เลยบอกปุ้ยว่าปุ้ยลองดู ปุ้ยจะได้เข้าใจ นะครับ นะพออีกหน่อยเนี่ย ถ้าเกิดว่า ในอนาคตเนี่ยนะถ้าผมออกมาทำงานไม่ได้หรือไม่มีผมเนี่ยนะฮะ พวกเรา พวกพวกเราเอ่อพวกเราจะได้ช่วยกัน เป็นโค้ชให้กับชาวบ้านได้แล้วก็ผมก็บอกบอกปุ้ยว่าปุ้ยไปลองปลูกดูเอาตอนนี้เราพูดถึงว่าเราได้ข้าวโพดพันธุ์ดีมาเวลาจะปลูก เรื่องแรกเลย นะฮะอย่าเพาะกล้าแล้วไปปลูก นะฮะอย่าเพาะเป็นกล้าแล้วเอาไปปลูกเพราะว่าถ้าเพาะเป็นกล้าแล้วเอาไปปลูกข้าวโพดมันจะหันหน้าไม่เหมือนกัน นะฮะข้าวโพดเนี่ย นะฮะเวลาปลูกเนี่ยพวกเราไปดูถ้าเราปลูก เม็ดลงไปกับพื้นเนี่ยนะฮะแล้วให้มันขึ้นเนี่ยนะฮะ มันขึ้นเนี่ย นะฮะมันจะหันหน้าเข้าหาดวงอาทิตย์หมดเลย นะเหมือนกันหมดเข้าแถวเลย นะฮะแต่ถ้าเราเพาะเป็นก้าแล้วเอาไปปลูก มันจะบิดซ้ายบิดขวา นะฮะคำว่าหันหน้าเนี่ยเรานึกถึง เวลาเรากางฝ่ามือ นะฮะมันจะหันเหมือนฝ่ามือมันจะหันเป็นเนี่ยเรียงเป็นตับไปหมดเลย มันจะไม่บิดซ้ายบิดขวา นะครับนี่เรื่องแรก นะฮะข้าวโพดข้าวฟ่างจะคล้ายๆกัน นะเพราะฉะนั้น หลายคนไปเพาะเป็นกล้าแล้วเอาไปปลูก ชาวบ้านไม่รู้ นะฮะผมไม่ว่าแต่นักวิชาการ นะฮะนักการเกษตรไปทำอย่างนั้นเนี่ยผม เดินหนีเลย นะฮะ พวกนี้ผมจะไม่คบด้วยเพราะว่าไม่มีความรู้มาสอนชาวบ้าน เพราะฉะนั้น เอ่อเวลาจะจะจะปลูกข้าวโพดเนี่ย ให้ปลูก เม็ดลงไปเลย ตอนนี้เวลาจะปลูกเม็ดเนี่ยเวลาเราจะปลูกเนี่ย นะฮะให้เอาข้าวโพดละนะฮะ ชุบน้ำ แล้วห่อผ้า ชุบน้ำไม่ต้องแช่นะฮะชุบน้ำแล้วห่อผ้า ผ้าชื้นๆเนี่ย สักสองชั่วโมง นะครับ เสร็จแล้วเอาโซคอนคลุก ให้มันแห้ง นะฮะแล้วรีบเอาไปหยอด หลุมหนึ่งอย่าเกินสองเม็ด หลุมหนึ่งอย่าเกินสองเม็ดผมรับรองว่าไม่เกินสองวันเนี่ย ข้าวโพดงอกหมด แต่ถ้าเราเกินสองเม็ดเมื่อไหร่ <coughs> นะฮะ เหมือนที่ผมโดน ชาวเขาเขาต่อว่าโอ้โหอาจารย์ไม่บอกแต่แรก นะฮะ เพราะมันขึ้นเยอะเนี่ยมันอันเนี้ยเราเราข้าวโพดมันก็ขึ้นแบบนี้มันจะเบียดกันขึ้น นะฮะพวกที่ปลูกข้าวโพดส่ง โรงงานก็เหมือนกันจะบ่นผม เพราะฉะนั้นถ้าพวกปลูกข้าวโพดส่งโรงงานเนี่ยนะฮะ ถ้าเขาบ่มข้าวโพดเป็นเนี่ยนะฮะบ่มมันเป็นข้าวโพดเป็นจะบ่มนานนิดหนึ่งสักห้าชั่วโมงหรืออะไรก็ได้ นะฮะถ้าพวกละเอียดหน่อยเนี่ยผมบอกว่าคุณดูอันไหนที่มัน เริ่มเคี่ยวกระแตออก คุณเอาไปลงเลย คุณเสียเวลานิดนึงแต่คุณทำงานละเอียดได้ เพราะว่าเม็ดข้าวโพดเนี่ยมันแพง พันธุ์ข้าวโพดมันแพงเพราะฉะนั้น หลายคนก็เชื่อหลายคนก็ทำแบบที่ผมบอก นะฮะ เพราะฉะนั้นเวลาเอาไปลง เวลาเอาไปลงปุ๊บเนี่ยมันก็จะหันหน้าไปเลย ระยะระหว่างต้น ระยะระหว่างต้น นะฮะสี่สิบถึงเจ็ดสิบเซน นะฮะ สี่สิบถึงเจ็ดสิบเซนระยะระหว่างแถว แปดสิบถึงเมตรหนึ่ง นะฮะลองปลูกดูฮะ เสร็จแล้วเวลาปลูกลงไปแล้วเนี่ยนะฮะ ข้าวโพดมันจะค่อยๆโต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 กับแข่งกับหญ้า นะฮะ พอข้าวโพดสูงประมาณสัก ฟุตถึงห้าสิบเซน นะฮะเราเขาเขาสมัยก่อนเขาเรียกว่า โยงโคนก็คือดายหญ้า ดายหญ้าแล้วเอาหญ้าเนี่ยเอาหญ้าที่ที่ที่เราดายเสร็จโยงเข้ามาที่โคน <coughs> กบโคนไว้ นะฮะ กลบโคนไว้ นะครับ แล้ววิธีของเราเนี่ยนะฮะ ช่วงที่ ช่วงที่ก่อนที่เราจะปลูกเนี่ยนะฮะนะฮะหนึ่งไร่ นะฮะ วัสดุฟื้นฟูดินสูตรหนึ่ง นะฮะร้อยถึงสองร้อยกิโลใส่ลงไปเลยครับ ใส่ลงไปเลย แล้วก็ สูตรสองสเปรย์เต็มที่ แล้วก็ปลูกปลูกข้าวโพดผมเคยสอนพวกชาวเขาว่า ปลูกแบบเกษตรปราณีต อย่าปลูกแบบเกษตรฟุ่มเฟือยแบบที่ทำทำกันอยู่ นะฮะผมเห็นที่สหกรณ์เนี่ยนะฮะ ที่จังหวัดน่านเนี่ยหลายครั้งที่ผมเคยไปนั่ง นะฮะ แล้วคุยชาวบ้านก็คุยกัน ว่าไงปีนี้ปลูกกี่ไร่ สองร้อยไร่เสียงดังเลยนะฮะเหลือเท่าไหร่เงียบไม่มีใครกล้าคุย นะฮะแต่คนของเรา ปีนี้ปลูกเท่าไหร่ สิบไร่เหลือเท่าไหร่ เขาจะบอกเลยตัวเลข พวกเราลองนึกดู สมมติว่าคุณปลูกห้าสิบไร่ คุณปลูกห้าสิบไร่นะฮะ ไถห้าสิบเอ่อค่าค่าไถก็ห้าสิบ นะฮะค่าปุ๋ยก็ห้าสิบค่าแรงก็ห้าสิบ นะฮะแล้วเป็นงานหยาบหมด กับของชื่ออะไรนะมันนานแล้วมันสิบกว่าปีแล้ว ผมให้เขาทำห้าไร่อะนะ ผมให้เขาทำห้าไร่แต่ทำเองทั้งหมดนะ ให้ใช้คนในครอบครัวทั้งหมด นะ วันนี้ทำให้เสร็จงานหนึ่ง หมายถึงว่าหยอดข้าวโพดให้เสร็จวันงานหนึ่งพรุ่งนี้หยอดอีกงานหนึ่งเมื่อรืนนี้หยอดอีกงานหนึ่งเมื่อเรื่องนี้หยอดอีกงานหนึ่งผมไม่ให้เขาโหม ผมไม่ให้เขาโหม นะครับ กว่าจะหยอดเสร็จวันยี่สิบวัน นะ ข้าวโพดแปลงแรกเริ่มงอกแล้ว ข้าวโพดแปลงแรกเริ่มงอกแล้ว อีกยี่สิบวันเนี่ยข้าวโพดเนี่ยสูงละประมาณเกือบฟุตหนึ่งละ โยงโคนได้เพราะฉะนั้นเวลาเขาจะโยงโคนนะเขาก็ในครอบครัวเขาก็ค่อยๆช่วยกันโยงโคน นะไม่ต้องจ้างหยอดก็ใช้ แรงงานครอบครัว ถางถางหญ้าดายหญ้าก็ใช้แรงงานครอบครัว ทุกอย่างใช้แรงงานครอบครัวหมดก็ทำเป็นเกษตรปาณีตก็คือทำละเอียดเพราะผมเคยพูดเสมอว่าที่พวกเราทำข้าวโพดกันเยอะๆนะ อย่างปุ๋ยอะไปหว่านทิ้งหว่านขว้าง นะ ปุ๋ยไม่มีขา รากไม่มีมือ เพราะฉะนั้นไม่มีน้ำอย่าใส่ปุ๋ยไม่มีน้ำอย่าใส่ปุ๋ยพอใส่ปุ๋ยปุ๊บนะแดดเผาปุ๊บส่วนที่เป็นไนโตรเจนระเหยไปกับ สูญเสียไปกับอากาศหมดวันแรก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วันสองที่เหลืออยู่ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หายไปอีก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือเท่าไหร่เหลือสี่ สี่เปอร์เซ็นต์ เอง นะ ถ้ายิ่งฝนไม่ตกหายไปหมดเลย เพราะถ้าไม่มีน้ำมันไม่สามารถที่พืชไม่สามารถที่จะเอาไอ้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 ปุ๋ยไปใช้ได้ แต่ถ้าทำเกษตรปาณีตแบบเราใช้ปุ๋ยสูตรสอง กับสูตรสี่ เดินพ่นแป๊บเดียวงานหนึ่งสองงานสามงานแป๊บเดียว นะครับห้าไร่ปลูกแล้วให้มันได้ฝัก โตๆต้นหนึ่งสองฝัก ยิ่งกว่า ยิ่งกว่ายิ่งกว่ายิ่งกว่าที่ปลูกกันทิ้งทิ้งขว้างๆยี่สิบไร่นะครับ ยี่สิบไร่ยังเก็บเกี่ยวสู้ห้าไร่ไม่ได้ ราคาใช้จ่ายยี่สิบไร่นี่ตั้งเท่าไหร่ นี่คือเรื่องที่ผมพยายามคุยกับทุกคนว่าและสิ่งสำคัญ ผมผม ผมพยายามสอนเขาว่า ข้าวโพดปีนี้ตัดเอปีนี้เกี่ยวเสร็จนะตัด ให้ตัดตอแล้วก็ มัดแล้วก็พิงไว้ พอข้าวโพดรุ่นใหม่ ออก ไอ้พอพอพอปีนี้ปลูกใหม่ให้เอาตอซังนี่ไปขวาง ข้างล่างไว้ไปห่มข้างล่างไว้ ปรุงห่มบ่มฟื้นดิน ไว้ ข้างล่างเนี่ย พอมันคุมอยู่เนี่ยหญ้ามันจะขึ้น นะบวกกับข้างบนเนี่ยมันมีใบข้าวโพดอยู่เนี่ย เปอร์เซ็นต์หญ้ามันก็น้อย แล้วอีกอันหนึ่งก็คือมันช่วยอมความชื้นบางบางความชื้นให้กับพืช ให้กับดิน เนี่ยผมพยายามอธิบายเรื่องพวกนี้ คนที่ทำตามผม ปรากฏว่า เข้าปีสองปีสามเงินเหลือจบ พวกอาจารย์ สมชาย จารุประภัสสรที่จังหวัดน่านจะรู้อาจารย์ กิตเนศจะรู้ หลุดหนี้หลุดสินกันไปหมด ทำไมชาวชนเผ่าเวลาเจอผมเนี่ย ทุกคน ตาแดงๆตามซึมแล้วก็วิ่งเข้ามากอดผม ก็บอกว่าอาจารย์ทิ้งพวกเราแล้ว เพราะผมพาเขารอด ผมพาเขารอดฮะนะฮะสอนเขา ให้ใช้เงินใช้ยังไงทำยังไง นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ที่ที่ที่เขาทำกันอยู่ นะฮะเราก็ไปสอนวิธีที่ถูกต้อง แต่วิธีที่ถูกต้องเนี่ยเราต้องเคย ทำ เราทำมาแล้ว มันพาเขารอดได้ ผมถึงผมถึงคุยกับทุกคนว่าถ้าเวลาจะทำเกษตรเนี่ยไม่ต้องทำเยอะ แต่ทำแบบเกษตรปาณีต ผมออกแบบแม้กระทั่งคุณปลูกมันสำปะหลังใช่ไหมคุณหยอดข้าวโพดให้เรียบร้อยก่อนแล้วคุณเสียบมัน นะในขณะที่ข้าวโพดกำลังโตห้าสิบเซนมันถึงจะเริ่มแตกในขณะที่ข้าวโพด โตเต็มที่แล้วเป็นฝักแล้ว มันถึงจะเริ่ม ชูดขึ้นมา ในขณะที่มันเป็นฝักแล้วฝักเริ่มคอเหลืองแล้วมันถึงเริ่มแตกแขนง ก็เรียกว่า เออเริ่มแตกหัวสะสมอาหาร เก็บข้าวโพดเสร็จ นะฮะ ตัดข้าวโพดลงมันโผล่พอดี มันสำปะหลังนะผมเคยทำนี้ นะฮะ ดูแลข้าวโพดมันโตด้วย นะฮะในขณะที่เก็บข้าวโพดเสร็จนะฮะ มันกำลังโตนี่นะฮะผมแซมด้วยผมให้ลงข้าวฟ่างห่างๆนะฮะเก็บมันสำปะหลัง เอ้ยยังไม่ทันเก็บมันสำปะหลังได้ข้าวฟ่างอีกรอบหนึ่งไม่ต้องเยอะนิดสักนิดหนึ่ง นะฮะ ให้มันเฉลี่ยแดดอย่าให้ลงเต็มที่เพราะว่า ปลูกมันสำปะหลังนี่กันดารมาก ไม่ต้องปลูกเยอะ ก็เสร็จแล้วมันสำปะหลังนี่ลองนึกดูว่าในขณะที่เราดูแลข้าวโพดเนี่ยมันก็ได้กิน เราเราเรา เรากำลังเลี้ยงมันให้โต เราก็ได้เออเราก็ได้ข้าวฟ่าง
ฟัง
นี่คือนี่นี่คือเรื่องที่ที่ที่ผมอยากจะคุย ฝากไปถึงสมาชิกทุกคนผมผมบอกนะ ผมเสียดายชีวิตผม ทุกวันนี้ วันนี้เนี่ย นะวันนี้ มีความรู้สึกว่าเฮ้ย ตื่นขึ้นมาเนี่ยหายใจยังเหนื่อยเลย ยังคิดว่าเอ้ยเช้านี้เมื่อวานนี้ไปฟอกเลือดเช้านี้เนี่ยเออมีแรงเดี๋ยววันเช้าวันนี้ออกกำลังกายไม่กล้า นะฮะเพราะหายใจยังเหนื่อยเลย แล้วก็ต้องให้ออกซิเจนตัวเองพอกินข้าวเสร็จเออรู้สึกสดชื่นหน่อย นะพอได้ยินเสียงปุ้ย นะ เพราะฉะนั้นปุ้ยต้องโทรมาคุยกับอาจารย์บ่อย
ค่ะ อาจารย์ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ๆอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อาจารย์ค่ะขอบคุณอาจารย์ดุลนีด้วยนะคะฉุกละหุกมากเลย
ครับ
<laughs> คุยคุย
ครับขอบคุณขอบคุณขอบคุณอาจารย์ทุกท่านครับ อาจารย์ดูแลสุขภาพนะครับ อาจารย์ครับพักผ่อนเยอะ
ครับผมครับผมครับผมครับนี่ได้
ค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คุยกับพวกเรารู้สึกมีแรงขึ้นมาเยอะเลยครับสวัสดีทุกคนสวัสดีอาจารย์ลีครับสวัสดีครับ
ๆครับสวัสดี
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับอาจารย์ครับ
อาจารย์
ครับ